ครับขอนิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้บรรยายธรรมะในหัวข้อ ปฏิบัติแล้วไม่ตายมีไหมครับ ขอนิมนต์ครับผม
สาธุขอให้ทุกคนเจริญในธรรมเนาะเจอกันก็รับบุญรับบุญขอให้เราได้มีโอกาสที่จะมีบุญมีกุศลที่จะต่อยอดพระพุทธศาสนากันได้ทุกท่านเถิดสา
สาธุ
สำคัญเลยก็ให้พ้นจากกุศโลบายของมารด้วยเนาะ นะ ปฏิบัติแล้วไม่ตายมีไหมเนี่ย พระพุทธเจ้า ก็ยังคือตายแล้วประสัน จริงๆแล้วว่าถ้าเราได้จริงๆเหมือนกับที่ พระพุทธเจ้าว่า จริงๆแล้วพระพุทธเจ้า ก็จะไม่ตายนะถ้าหากว่าพระอานนท์ท่านนิมนต์ไว้ แต่เผอิญพระ อานนท์ฟังไม่เข้าใจ ก็เลยต้อง ไปครับ แต่มันต้อง มีวาระของ การที่จะต้องนิมนต์นะครับ ถ้าหมดวาระนั้นแล้วไม่สามารถนิมนต์ได้ครับ ตายแน่ปฏิบัติยังไงก็ตายแน่แน่ ไม่ตายไม่มีครับ แต่สิ่งที่ไม่ตายก็คือคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าที่อยู่มาแล้ว 2,000 กว่าปี ที่เราสามารถปฏิบัติตามได้ถ้าใครได้ก็คือได้เดินตามรอยบาทท่านได้ นี่สำคัญ สำคัญมากกว่าการที่ไม่ตายนะครับสังขารถ้าคุณมีสังขารที่ ร้อย เอาหลักร้อยขึ้นไปแล้วเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะช่วยตัวเองได้ดีไหม มันก็ไม่ใช่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า150ไปล่ะ200ล่ะ แน่ใจว่าเราจะ เหมือนเดิมแม่นบอกก่อนอื่นที่เราจะบอกว่าเราไม่ตายเนี่ยเราต้องบอกปฏิบัติแล้ว สวยหล่อเหมือนเดิมมีไหมครับจะดีกว่าไหมล่ะ <laughs> แมนบอก แต่ถ้าหากว่า ถามอย่างนี้ มันต้องตามสภาพ เมื่อรถคันหนึ่งเนี่ยพระพุทธเจ้าเปรียบนะครับเปรียบเราเป็นรถคันหนึ่ง ถ้าเรารถคันนี้ เราใช้มาแล้ว100 กว่าปี โดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนน่ะ เวอร์ชั่นไหนล่ะครับที่คุณจะอยู่ได้ <laughs> เวอร์ชั่นไหนที่เขาจะอยากจะเรียกว่า คุณจะทำอะไรอ่ะมาแต่คุณต้องมีเป้าหมายก่อนเนาะเป้าหมายคุณจะอยู่เพื่ออะไรก่อนเนาะ ถ้าคุณอยู่แล้วโลกนี้เจริญก็ขอให้อยู่ต่อไปเลยนะ <laughs> แบบ ก็ไม่เป็นไรนะแต่จริงๆแล้วอ่ะก็ขอให้เราอ่ะคิดถึงว่า ความเป็นจริง สังขารคือสังขาร ถ้าปฏิบัติแล้วปฏิบัติอย่างไรที่จะไม่ให้แก่เร็วอย่างพอว่าเนาะ เพราะคนที่ปฏิบัติได้แล้วมักก็จะไม่ค่อย แก่เร็วเท่าไหร่หรือว่าแก่ช้า อย่างนั้นแต่เพราะว่าปฏิบัติได้แล้วหน้าตาสดใสอะไรอย่างนี้เพราะว่าเนาะแต่จะบอกว่าไม่ตายตายแน่ๆครับ เพราะว่าถ้าร่างกายสังขารเนี้ยถ้าอยู่สัก200-300 ปี มันคือสิ เฮ็ดจังใดหรือลองนึกภาพเบิ่งเด้อ แม่นบ่ พระพุทธเจ้าท่าน ก็ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองเราไปแบบสวยๆหล่อๆกันจะดีกว่าเนาะ อย่าไปรอให้แบบเล่นขี้เล่นเยี่ยวมันก็ไม่ไหวนะครับแม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะเอาที่ดีๆให้เขาจำความดีของเราจะดีกว่า ทิ้งไว้คือคุณงามความดีที่ไม่ตายครับ เพราะว่าความดีของเราที่ทำได้แล้วเนี่ย ถ้ามีคนต่อยอดกันต่อไปอย่างพระพุทธเจ้านี้ก็คือมีเราท่านที่ต่อยอดกันใช่ไหม
ใช่ครับ
นักบวชทั้งหมดเนี่ยคือพุทธบุตรพุทธธิดาที่มาช่วยกันต่อยอดโดยที่ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ที่ช่วยกันเจริญอยู่เนี่ยมาช่วยต่อยอดกันอยู่ทุกวันเนี้ย แล้วก็ใครปฏิบัติได้ก็ได้คุณธรรมของท่านที่จะเลี้ยงดูเราได้ ช่วยให้เราอ่ะรอดและปลอดภัยไปตาม เรียกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเกิดดับเกิดดับเสมอแหละครับไม่มีอะไรเกิดแล้วไม่ดับครับ ต้องดับ แล้วก็เราก็ต้องรู้ด้วยว่าการที่เราจะต้องปฏิบัติแล้ว ให้ได้ อะไร อะไรเหรอ ได้ปัญญาอันสูงสุดได้ปัญญาออกจากทุกข์ได้ในสิ่งที่เราควรที่จะเรียกว่าไม่กลับมา เวียนว่ายตายเกิดอีกเลย นั่นคือสูงสุดครับ เห็นไหม นั่นคือไม่ตายแล้วครับถ้าคุณไปได้แล้วคุณก็ไม่ต้องมากลับมาตายแล้วครับแม่นบ่ นั่นคือความจริง ถ้าคุณอยากจะไม่ตายก็คือคุณต้องทำจุดนั้นแหละครับ จุดที่เหนือทุกข์เหนือสุขเหนือโลก แล้วไม่กลับมาเหยียบโลก ดังเช่นที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เขากล่าวสรรเสริญพระพุทธเจ้าไว้ ถ้าคุณทำได้คุณก็ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก นั่นคือไปแล้วไปเลย ไปแล้วไปรับไม่กลับมาอีก เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทำไม่ได้ แต่ถ้ายังทำไม่ได้เราก็ไปตาม ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างของเราไปก่อนเนาะ เล่นๆไปอาจจะถึงก็ได้อย่าไปซีเรียส นะหรือว่าถ้าทำแบบเครียดๆอาจจะไม่ได้อะไรเลย อาจจะต้องได้ไปโรงพยาบาลกันก่อนเนาะ ไปช่วยสร้างโรงพยาบาล <laughs> เห็นไหมใช่ไหม ไปช่วยสร้างโรงพยาบาลกัน เพราะอะไรเพื่อนเยอะ เราก็ต้องไปช่วยกันสร้างโรงพยาบาลให้เยอะๆก่อน เพราะว่าเราจะไปคุยกับใบยา ใบตองไปคุยกับอะไรต่อมีอะไรเนี่ย นะ หมอเขาเป็นห่วงเรานะ เพราะฉะนั้นนะ เราก็ต้องแวะเวียนไปหาหมอด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องรักษาตัวเองด้วยเพราะฉะนั้น ก็อย่าให้มันถึงขนาดนั้น เราเอาที่ตัวเรา ทำอะไรได้ การกระทำของเรานั่นแหละครับ ถูกผิด ถูกก็เป็นกุศลธรรมผิดก็เป็นอกุศลธรรมสะสมไว้หมักได้ที่ผลออกครับ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ต้องห่วงว่า ไม่มี ผล มีแน่นอนครับ แต่ผลมันจะกินได้หรือไม่ได้ ผลเน่าผลเสียหรือเปล่า นั่นอีกเรื่องหนึ่ง เป็นมรรคผลมรรคอยู่ในองค์แปดนั่นแหละครับ ถ้าคุณได้แล้วคุณก็ไปเทียบเคียงเอาเองว่ามันถึงจุดไหนแล้วที่เราได้ ต่อให้มาปฏิบัติแล้วเราปฏิบัติแล้วเราผลทานเราพอที่จะช่วยให้เรา หายเจ็บหายปวดได้แต่ก็ตายเหมือนกันครับ ไม่มีไม่ตายครับ ถึงเวลาต้องตายครับ ถึงเวลาต้องจากไปครับ ไม่งั้นก็ล้นโลกสิใช่ไม่ใช่
ใช่
มีแต่เกิดไม่มีตาย ถ้าสิมีหมองอยู่บ่ล่ะแม่นบ่ เขาก็ ต้องเมียนเจ้าของได้ปะทีนี้แม่นบ่ มันก็จะเยอะเกินไป มันก็ ต้องตาย เพราะว่า เราก็รถมันเก่ามากแล้วเราก็เปลี่ยนคันใหม่เถอะแม่นบ่คันใหม่สวยๆคันใหม่หล่อๆแม่นบ่ ว้าวเปลี่ยนสันตัว ไปยากหยัง ว่าจะมีบุญพ่อว้าวเขาทองเขาให้ได้เด้อ คันบุญมาพ่อ ระวังจะไปทองแมว <laughs> แมวออกมาหลายๆตัวเด้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นน่ะก็ระวัง เก็บบุญของเราไว้ ทำประโยชน์ให้กับตัวเราเอง ถ้าไม่อยากตายก็ ไปให้ถึงพระพุทธเจ้า แล้วก็เลือกเอาว่าเราจะไม่กลับมาเกิดแล้ว ก็สามารถทำได้ ก็คือไม่ต้องกลับมาตายแน่นอนครับ ไม่เกิดก็ไม่ตายครับ แต่ถ้ามีการเกิดก็ต้องมีการตายครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหลัก สำคัญของธรรมชาติเป็นเช่นนั้นเอง เห็นไหมเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะเหนือความตายไปได้ ต่อให้เรารักษาตัวเองได้ รักษาอย่างไรวันหนึ่งก็ต้องหมดสภาพเหมือนกันแม่นบ่ รักษาเท่าที่รักษาได้ดูแลเท่าดูแลได้ เมื่อถึงที่สุดเราก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน เมื่อถึงที่สุดเราก็ต้องอาศัยหมอเช่นกันครับ ไม่ใช่ว่าเราไปแอนตี้หมอนะครับ หมอเขาก็เก่งเฉพาะทาง คนปฏิบัติก็เก่งเฉพาะทาง เก่งในหลายๆเรื่องก็ เมื่อถึงที่สุดก็ต้องพึ่งกันและกันครับ เราต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันเสมอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ มีโอกาสสร้าง เรียกว่าร่วมกัน สร้างโรงพยาบาลก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่า ทำไว้เถอะ เพราะว่าต้องเผื่อลูกเผื่อหลานด้วย เผื่อตัวเราเอง ถ้ามันไม่มีแรงจริงๆ มันก็ต้องไปนอนนะครับ แม่นบ่ แต่มันบ่ตายจักเทื่อมันยากอีกเด้แม่นบ่ ลำบาก ลำบากผู้อื่นเด้คันเฮาบ่ตายจักเทื่อเราก็ซอยเจ้าของบ่ได้มันยุ่งเด้แม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยลำบากครับ ก็อะไรที่ เป็นธรรมชาติดีที่สุด ถึงเวลาไปก็ไป ถึงเวลาอยู่ก็อยู่แม่นบ่ เราก็ ทำใจไว้พระพุทธเจ้าท่านบอกให้เตรียมตัวตายทุกลมหายใจเข้าออก เรามีสิทธิ์ตายถ้าหายใจเข้าไปแล้วไม่หายใจออกมา ก็คือไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นไปเร็วเราก็ถือว่า เปลี่ยนรถเร็วดีไหมเพราะพระเจ้าท่านบอกว่าเราเปลี่ยนเป็นรถคันหนึ่งอ่ะเราจะได้เกิดยี่ห้อใหม่แม่นบ่ ยี่ห้อที่เราต้องการ ยี่ห้อที่เราควรที่จะใช้ใหม่ แล้วก็ ต้องดีกว่าเดิมแม่นบ่ รถใหม่ยังไงก็ดีกว่ารถเก่าล่ะครับ เพราะฉะนั้นนะเตรียมตัวจากเตรียมตัวตายเหมือนพระพุทธเจ้าพูดจะดีกว่า พระเจ้าท่านบอกแล้วว่าให้เราเตรียมตัวตายก่อนตาย เพราะฉะนั้นเราเตรียมได้ ทุกเวลาพระพุทธเจ้าท่านไม่เคยบอกให้เราประมาทนะครับท่านบอกให้ เตรียมตัวตายทุกลมหายใจเข้าออก เห็นไหมมีสิทธิ์ตาย เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็บอกโอ้พูดถึงความตายทำไม ก็บอกแล้วไม่อยากตายแม่นบ่ บ่อยากตายมันก็แห่งตายแม่นบ่ แต่คันเฮาเตรียมใจไว้แล้วนี่มันก็สิบ่เสียใจหลายเฮาก็สิมีหม่องไปเด้อค่ะแม่นบ่ เฮาก็ต้องเตรียมตัวเฮาว่าเฮาเฮ็ดบุญไว้หลายแล้วเฮาก็ มันเป็นอัตโนมัติแล้วเนี่ยเราก็จะนึกถึงบุญของเราแล้ววินาทีสุดท้ายเราก็ไปกับบุญของเราเลือกได้นะครับแม่นบ่ อย่างนั้นจะดีกว่าครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่เคยทำไว้จนเป็นอัตโนมัติเนี่ยจะมาบอกว่าพุทโธพุทโธไว้นะพ่อพุทโธไว้นะแม่ เดี๋ยวก็ปัดโธปัดโธแม่นบ่ มันก็ไปพุทโธบ่ได้เด้อ ก็บอกว่ามีนะที่ รู้จักกันอยู่นี่แหละเพราะว่าเขาบอกว่า สัมมาอรหังนะพ่อสัมมาอรหังไว้ บอกว่า เพิ่นก็เว้าอย่างดังเลยครับเพิ่นบอกว่าหมามีหางหมามีหางเพิ่นว่าเด้ เห็นบ่ คันคนบ่เคยเฮ็ดไว้ มันก็ เป็นไปบ่ได้ล่ะครับ เพิ่นก็ฮ้องจนตายฮ้องว่าหมามีหางเพิ่นว่าเด้เห็นบ่อีโตนบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นก็เราก็สงสารตัวเองด้วยนะครับ เราต้องคิดถึงว่าเรา นอนไปแล้วก็เหมือนคนตายไหม เหมือนคนตายเลยเนาะพอตื่นมาได้ก็โอ้เรายังรอดอีกวันหนึ่ง เรายังมีสิทธิ์ที่จะทำ ดีได้อีกวันหนึ่งก็รีบทำ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เรารู้ว่า เตรียมตัวตายก่อนตายแล้วท่านบอกว่าอะไรที่ดีแล้วคิดได้แล้วทำทันทีที่คิดได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลมหายใจเราหายใจเข้าไปไม่หายใจออกมาในระยะต่อไปเราจะไม่ได้ทำท่านบอกเห็นไหมเพราะฉะนั้นน่ะ ท่าน ละเอียด ท่าน จับความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลาแต่เราประมาทอยู่มากเลยเนาะ เขาเนี่ยบอกว่าโอ้ยอันปีหน้าบ่ละคอยจังหมดนี่แล้วคอยจังสิเฮ็ดเด้อบุญน่ะนะเพิ่นเด้อบอก บอกเฮ็ดกฐินบ่ล่ะปีนี้เพิ่นว่าโอ้บ่จองบอกบ่เอาดอกเพราะว่าอัน เอาไว้อีกจัก3 ปีพุ่นน่ะเพราะว่าสิใส่หนี้ให้มันเบิดซะก่อนจังสิเฮ็ดเด้เพิ่นว่าเด้ ก็ดีคือกันล่ะเนาะ เพราะว่าหมดภาระแม่นบ่ บ่ว่ากันครับแต่ว่าเฮาสิมีโอกาสได้เฮ็ดบ่ล่ะแม่นบ่ คัน พลาดพลั้งเราออกไปข้างนอกไปเจออุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้น ตายจริงๆแม่นบ่ บ่ทันได้ไปไสเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะผัดวันประกันพรุ่ง พระพุทธเจ้าบอกไม่ให้ผัดนะครับ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคิดได้เดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นนั่นคือบุญใหญ่ นั่นคือการที่เราไม่ประมาท ทำทันทีที่รู้ทำทันทีที่คิดได้ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ลังเลสงสัย เห็นไหมว่านั่นท่านสอนอะไร ท่านสอนให้เราเตรียมตัวเสมอนั่นเองว่าประมาทเราก็มีสิทธิ์ตายทุกเวลาเห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ตายไม่มีครับ มีแต่ต้องตายแน่เพราะพระพุทธเจ้าเปรียบเราเป็นรถคันหนึ่งหรือว่าเป็นบ้านหลังหนึ่ง หรือว่าเป็นต้นไม้ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต่อให้เราเป็นต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนก็ต้องตายแม่นบ่ เมื่อถึงที่สุดก็ ต้อง เปลี่ยน ใช่ไหมเปลี่ยนใหม่เหมือนกันครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ต้นไม้เมื่อมีแก่นมากๆขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะถ้าไม่มีเปลือกห่อหุ้มไม่มีเนื้อไม้แล้วมีแต่แก่นก็ยืนตายเลยครับแม่นบ่เคยนึกเห็นไหมใครเห็นต้นไม้ที่ยืนตายไหม
จริงครับ
นั่นล่ะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีสิ่งต่างๆเนี่ย ก็ถือว่าเขาสอนธรรมะเราใช่ไหมสอนให้เราประมาทไม่ได้ เมื่อถึงที่สุดต้องไปทุกคน นะก็ฝากไว้ว่าทุกคนต้องจากกันแน่นอนจะจากเป็นหรือจากตายก็ต้องเตรียมพร้อมครับเตรียมไว้ว่าวันนี้เราดีกันหรือยังวันนี้เราดีต่อใจดีต่อทุกคนดีต่อที่ว่าเราอยู่ด้วยกันอย่างมิตรสหายอยู่ด้วยกันวันหนึ่งเราต้องจากกันครับ ไม่จากเป็นก็จากตาย แต่ขอให้เราจากกันอย่างดีดีกว่าที่จะจากกันอย่างที่ว่า ไม่ มองหน้ากันเนาะหรือว่าหนีจากกันไปโดยไม่บอกไม่กล่าวมันก็ไม่โอเคใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเรียกว่าอยู่บนโลกใบนี้ เราจะต้องเจอกันมันจะได้ ไม่ต้องหมางใจเป็นว่าหรือไม่คลางแคลงใจเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ด้วยความที่ อยู่ ก็ดีไปก็ดีมาก็ดีแม่นบอก
แม่นครับ
นี่ครับมันถึงจะสมบูรณ์ครับ เรามาหากันเมื่อไหร่ก็ได้เรามีอะไรก็สามารถที่จะจูนกันได้แม่นว่าสามารถที่จะร่วมด้วยช่วยกันได้ แต่ถ้าเรา ไปไม่ลามาไม่ว่ามันก็ทำให้อะไร ทำให้ตัดรอนตัวเองเหมือนว่าสั้นลงสั้นลง ทำให้ตัวเองนั่นแหละไม่กล้าที่จะเจอกับเราเหมือนว่า เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ เราจะตัด ตัวเองให้สั้นแล้วก็อย่าปิดโอกาสตัวเอง มีมิตรสหายไว้หรือมีคบหาสมาคมกันไว้หรือ คนดีบนโลกใบนี้คือเพื่อนเรา คนดีบนโลกใบนี้ คือพี่น้องเรา คนดีบนโลกใบนี้ คือเอาดีมาต่อดีกัน สามารถเจอกันเมื่อไหร่ก็ได้เจอกันเมื่อไหร่ก็พึ่งพาอาศัยกันได้ แต่ถ้าหากว่าเราจากกันโดยไม่ดีเราก็ไม่สามารถที่จะเจอกันได้ดี มันก็กลายเป็นคนลึกลับแม่นบ่
อืม
ไม่สง่างามครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่ก็ธรรมะนะครับธรรมะก็สอนให้เราจูนกัน ธรรมะให้เรารู้ว่าตัวดีคือตัวเดียวกัน เอาดีมาต่อดี เราอยาก ขึ้นดีแล้วลงไม่ดีแม่นบ่ ถ้าหากเราจากกันด้วยกันที่ ไม่มองหน้ากัน ก็ถือว่าขึ้นดีลงไม่ดีใช่ไหม แล้วกล้าเจอกันอีกไหม ไม่กล้าใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นว่า ตัวเองน่าเสียแม่นบ่ เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ต้องพร้อมเจอได้แล้วไม่เป็นไรแม่นบ่เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ผิดแม่นบ่ แต่คนที่ ไปไม่ลามาไม่ไหว้เขาสิเกิด ละอายกับใจตัวเองแม่นบ่ที่ริโอตปะ ก็ทำให้ไม่กล้าครับแม่นบ่ขาดความกล้าไปได้เลยครับแม่นบ่เห็นไหมทำร้ายตัวเองไหม ทำร้ายตัวเอง แล้วก็กลายเป็นต้องหลอกตัวเองด้วยแม่นบ่หลอกคนอื่นไม่พอจะหลอกตัวเองอีกแม่นบ่
แม่น
บ่คือค่ะ เพราะฉะนั้นหลอกตัวเองว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราไปไหนก็ได้ไป อีกเมื่อไหร่ก็ได้ ดีไหมคล่องตัวเนาะ จะไปจะมาก็เราก็รู้ว่าไปไหนก็ดีแม่นบ่ เพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกระทำของเรานะครับ ไปดีมาดีใช่ไหมไปก็ดีอยู่ก็ดีมาก็ดีนะเอาฝากไว้งานนี้ขอให้เรารู้ว่าเราต้องเตรียมตัวครับต้องเตรียมตัวจากต้องเตรียมตัวตายแน่นอนไม่มีใครไม่ตายแต่ความดีไม่ตายครับ เราเรียกว่าตายไปแล้วเราก็จะเหลือที่คุณงามความดีที่ให้คนกล่าวขานหรือมีอนุสาวรีย์ของเราไว้ให้คนกราบไหว้บูชาก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ทิ้งไว้เป็นหลักฐานนั้นนั่นคือสิ่งที่ไม่ตาย ไม่ตายจากความดีแล้วก็ไม่ตายจากที่คนคิดถึง จะมีคนคิดถึงเราตลอด พระพุทธเจ้านี่ก็มีคนคิดถึงเราเองคนหนึ่งแหละที่คิดถึงเห็นบ่ แล้วเราเองเราก็พยายามทำดีเพื่อที่ถวายท่านให้ท่านดีใจด้วย ว่าเรา มีเราแล้วเราไม่ทำให้พ่อเสียใจก็ถือว่าบุญของเราแล้วเอาฝากไว้ก็ขอให้เราพ้นจากกุศโลบายของมารรับบุญรับบุญให้พ้นจากกุศโลบายของมารช่วยกันเจริญพระพุทธศาสนาได้อย่างยาวนานทุกท่านเถิดสา
สาธ
ธุ
ุ